นิฮอนโมโนสวัสดีครับ มาพบกันใครจำโกดังนี้ได้บ้างครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ยาร์สี่ของเรานะครับ คันนี้ยังอยู่นะสำหรับ ที สองสี่ศูนย์ นะครับ ท่านใดอยากได้นะ พาราเล้าเล้าพี่โคตรสวย สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เดี๋ยวพาดูทั้งโกดังนี้เลยวันนี้นะครับ ของที่เรียกว่าเตรียมเข้าตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัวไหนพาราเท่าไหร่ พาราที่ผมจะแจ้งต่อไปนี้จะเป็นพาราพิเศษนะครับก็คือเฉพาะจองล่วงหน้าก่อนของเข้าเท่านั้นนะครับสำหรับของเข้าแล้วอาจจะมีการปรับราคาบ้างนะครับ ต้องแจ้งกันก่อนนะ แล้วก็ทุกตัวรวมบริการตรวจเช็ค ยี่สิบแปด รายการเรียบร้อยแล้ว ก็คือเอาไปเหลือลูกค้าแค่ใช้เท่านั้นเลยนะครับ อ้าว คันนี้อีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นตัดหญ้า สิบสาม แรงครับ คูโบต้าครับ ดีเซลนะ ย้ำว่าดีเซลนะครับ ขับเคลื่อนตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะ ท่านใดสนใจแสนห้านะครับ ปั้นคนามีมาด้วยนะครับพิเศษตอนนี้เท่านั้นนะ สี่หมื่น คันนี้มารูสวยมากๆ สวยจริงๆ แสนสองถ้วนครับ ถัดมาครับ หกสิบสาม แรงเทียบรถไทย เก้าสิบ แรง เอาไปแค่ สามแสนหก พี่ตู้แอร์ด้วย คันนี้ก็รุ่นโค่นใหม่ เจ็ดศูนย์หก ครับ สามหมื่นเก้า พี่ โอ้โห ดีเซล สตาร์ทกุญแจด้วยนะเมื่อกี้ คันนี้ แสนแปด ครับ เก็บใหม่ทั้งคันนะ อันนี้เบาสุดๆครับ อี สอง ยันมาครับ เจ็ดหมื่นห้า พอพี่คันนี้หกล้อนะครับ หกล้อหนึ่งตันนะพี่ แสนปลายปลาย อันนี้ หมื่นห้า ครับ หยอดปุ๋ยครับ มีสองตัวนะ อันนี้เป็นหยอดนะ อันนี้เป็นหว่านนะครับ อันนี้มีอยู่ทั้งหมดสามคันนะ หมื่นแปดเก้า ครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ สำหรับหยอดปุ๋ยนะครับ หมื่นห้า ถ้วนๆพี่ ถัดมา เจ ซี สาม ครับ เอาไปสวยๆกลมๆ สามหมื่นเก้า พี่ โอ้โห คูโบต้านะ อันนี้ ที อาร์ เจ็ด เจ็ดแรงกันเลยทีเดียวนะหมื่นสามห้าพอครับ ใครดูคลิปนี้มา อันนี้สาดดินครับ หมื่นแปดเก้า ครับพี่ แปดแรงครึ่งนะ อันนี้ตัวเบาๆให้ไปเบาๆรวมเช็ค หมื่นสอง โอ้ พารานี้โคตรเด็ด สาดดินครับ ซูซูเอะครับ ห้าจุดห้า แรงครับ เอาไปที่ หมื่นห้าเก้า อันนี้สาดหว่านปุ๋ยนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แจ้งไปตัวนี้ หมื่นแปดเก้า นะ รถเกี่ยวครับ สองแถวเอาไปสวยๆ สองหมื่นถ้วนๆพี่ มาหน้าร้านต้องมี สองหมื่นห้า นะอันนี้เป็นย่อยกิ่งไม้ครับ ไม้นิ้วครึ่งนะครับ เอาไป หมื่นแปดเก้า พอ โอ้โห อันนี้ก็ชุดปั๊มนะ เดี๋ยวมาเจอกันที่ไทยสำหรับชุดนี้นะครับ แล้วก็มีตัดคอนกรีตนี่เลย ตัดคอนกรีต หมื่นกลางๆพี่ หมื่นกลางๆ โอ้โห อันนี้เป็นตัดหญ้าแบบลอย งงวะ ตัดปุ๊บเดี๋ยวมันลอยเองนะครับ เก้าพันเก้า อันนี้เป็นหยอดหยอดปุ๋ยนะพี่ หยอดปุ๋ยน้ำนะครับ อยู่ที่ หมื่นห้า นะสำหรับตัวนี้ อันนี้เอาไป เก้าพันเก้า พอ รถเกี่ยวหนึ่งแถวยันมาสวยๆอย่างนี้อ่า อันนี้ชิบายูร่าแปดแรงอีกหนึ่งตัว หมื่นแปดเก้า ครับ ห้าจุดห้า แรงครับ สำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้าครับ เอาไปแค่ หมื่นหกห้า พอ อันนี้ ที เอ็กซ์ สี่ร้อย ครับ สี่แรง หมื่ หมื่นห้าพันเก้าร้อยไป อันนี้ สามหมื่นเก้าพัน ครับโกคาร์ทคันใดอยากได้หายากจริงๆนะตัวนี้ อ่าอันนี้ ห้าจุดห้า แรงมิตซูครับ เอาไป หมื่นหกพันห้าร้อย เท่ากันเลยนี่พาราโคตรแล้วตัวนี้เอาไป หมื่นสามพันห้าร้อย พอพี่รถเล็กแต่สวยกิ๊บกิ๊บเลย อันนี้เป็นหลังเต่าใหญ่นะครับ มีเกียร์มีกำเลี้ยวนะครับ เอาไปแค่ หมื่นแปดพัน คันเล็กๆอย่างนี้เอาไป สี่พันสองร้อย พอ นี่ ถัดมาตัวนี้ขอที่ สี่พันแปดร้อย พี่ สามแรงนะ มีเกียร์ถอยหลังด้วยนะ อันนี้เอาไป สี่พันสองร้อย ตามคันเมื่อกี้เลย สี่จังหวะนะ ทั้งหมดที่แจ้งมา สี่ จังหวะ อันนี้ก็ สี่ จังหวะนะ โอ้โหพี่เอาไปคันนี้ สี่พันสองร้อย ให้นะพิเศษ อันนี้ เก้าพันเก้าร้อย ครับ อันนี้ตอนเดิมๆจะเป็นยกล่องไว้นะครับ ยกล่องตรงกลางนะ ที เอ ห้า ขั้วสวยสวยป่ะพี่ หมื่นหกพันห้าร้อย ท่านใดสนใจเพิ่มเติมอย่าลืมทักด้านบนตัวสุดท้าย Honda ครับ เอาไปแค่ หมื่นแปดพัน พอสนใจทัก